ก็กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมเดี๋ยวผม คุมเพชรที่เช่นเคยนะครับ NONTV นะครับเช่นเคยนะครับตอนนี้ผมก็จะมา อะไรนะ สร้างแมปให้มันใหญ่กว่าเดิมนะครับนี่คือป้ายของผมที่ นี่นะคะหัวหน้างานเดี๋ยวผมจะพาไปชมตรงนี้นะครับผม ปึ๊บ นี่นะครับมันก็จะมีอย่างนี้ แล้วผมก็ ขยายมาแล้วนะครับ ตรงนี้แต่ว่าผมยังทำไม่เสร็จ ถ้าถึง100 ซับ จะพามาชมบ้านนะครับ ชมบ้านผมที่อัดคลิปอยู่นะครับ ว่าผมอัดตรงไหน อย่างนี้นะครับ แต่ตอนนี้เราก็ทำฟาร์มแครอทอะไร อย่างนี้นะครับ มันก็มีหมูจากมันจะมีหมูเกิดนะครับแล้วก็อะไรสักอย่างนี้แหละ ซ่อมก่อน เดี๋ยวไม่รู้ว่าทำไม อย่าถามมากว่าทำไม ก็ซ่อมไปเฉยๆแหละ ปึ๊บ ปึ๊บ รับสมาชิกใหม่นะครับผม จะมีสมาชิกใหม่มา เล่นกับผม หนึ่งคน จะเป็นหรือว่าพนักงาน ขุดหินตัดไม้หรือสร้างเกาะให้มันใหญ่ๆกว่าเดิมนะครับ ก็จะมีทุก คนนะครับ ปึ๊บเฮ้ยอะไรข้างล่างนะ ปึ๊บ ปึ๊บ ต่อแบบนี้เลย ไม่กลัวอะไร กลัวแค่ตกอย่างเดียวเท่านั้นแหละ ปึ๊บ แบบนี้ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ อย่างนี้นะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ อ้าวมันก็จะไม่ตกแล้วนะครับถ้าทำแบบนี้โดดไปแบบนี้ ไม่ตก นี่คืออ่างฟาร์มน้ำของผม มันจะขึ้นได้ไหม มันขึ้นไหมมันขึ้นได้อะ ปึ๊บปึ๊บ ไม่มีอะไรจะทำก็เลยมาอัดคลิป EP 2 ให้ดู แล้วอ้าวแอปเปิลเหรอ ใส่ตรงนี้เลย ผมว่าผมจะสร้างบ้านต้นไม้ ตรงนี้ ไม่ใช่ตรงนี้ล่ะ ตรงอื่นมีอยู่ นี่ผมจะสร้างตรง นี้ ขึ้นไม่ได้ ผมว่าผมจะสร้าง อยู่กับ ลูกงานก็ จะมีเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ ที่ทุกคนต้องการ ทุกคนต้องการเมื่อไหร่ก็บอกผมมาได้นะครับ ผมหาได้ให้หมด ผมหาได้หมด นี่นะครับผมก็จะมาสร้างบ้านให้ผม ตรงนี้นะครับ ก็ไม่มีที่สร้างละ อยากให้ผมทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์ได้นะครับ เพราะผมทำได้ทุกอย่าง หรือว่า ทำคลิป กิน มะม่วงอะไรแบบนี้ หรือว่าทำเกาะให้ใหญ่ๆเหมือนเดิม อะไรก็ได้นะครับ บอกมาเลยครับผมทำได้หมดครับ ขอแต่ว่า ให้ถึง100 ซับเท่านั้นเอง100 ซับผมจะให้ดูบ้านที่แคสเกมของผมนะครับ ปึ๊บ มาแบบนี้ก็ได้ประมาณแบบนี้ ถ้าลงไปข้างล่างนะ ก็จะเป็นแบบนี้ ผมก็จะไปทุบออก นิดนึง เอ้ยไม่มีทางขึ้นล่ะ ทำทางขึ้น ปึ๊บ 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 ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บอย่างนี้นะครับนี่ก็จะเป็นประตูนะครับผม ประตูก็จะเป็นแบบนี้ เราก็จะ สร้างไปเรื่อยๆนะครับผม นี่คือตรงขึ้น ของผม ปึ๊บ อย่างนี้ปึ๊บ นี่ขุดมาอย่างนี้ เราก็มีบล็อกไม้เยอะไหม น่าจะเยอะอยู่นะครับ ปึ๊บ เราก็สร้าง พอได้พออยู่ได้1 2 3ใช่ไหมใช่1 2 3เอ้ยร่วงครับผมร่วงครับ เอ้ยบวกไม่กี่หลอดเนี่ย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอย่างนี้ เดี๋ยวผมจะทำประตูก็ได้นะ ทำประตูนะตอนนี้ก็ได้ ปึ๊บ นี่คือครับ เอาไป1อันนะครับผม ไม่ใครใช้กับผมหรอก อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ใครเข้ามาดูครั้งแรก ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ อย่างนี้ แล้วก็ผมก็จะทำเป็นบล็อกนี่ แล้วก็มาใส่ตรงนี้นะครับ ปึ๊บ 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 นะครับผม ก็จะสร้างไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเสร็จนะครับผม ก็จะมารีวิวนะครับ ไม่มีอะไรให้ทำครับ รีวิวบ้านแบบนี้แหละแค่นี้ แต่ว่ายังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับ ดูบ้านผมดิ สดชื่นสดใสนะครับ มันจะมีไม้อีกนะ นี่ไง เอาไปครับเป็นไม้อย่างนี้ดีกว่า 48 บล็อกเลยเหรอ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ใครที่เข้ามาดูครั้งแรก ปึ๊บ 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 อย่างนี้เลย ปึ๊บ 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 จะพอไหมวะท่านผู้ชม ปึ๊บ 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 น่าจะพออยู่นะ ปึ๊บ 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 นะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ อ้าว ต่อไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ก็จะเอาเป็นไม้ด้าน จะทำตรงนี้เป็นไม้ ปึ๊บ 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 อ้าว ไม่พอนะครับผม ไม่พอนะครับ ประตูผิดด้านนี่หว่า สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะกันนะครับผม ก็ต่อ EP 2 ให้แล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะมี EP 3 ให้ดูนะครับผม ปึ๊บ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับ